สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงทำเงินนะคะ วันนี้เราพบกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อยู่กับดิฉันนคนางและคุณอติชาติค่ะ
ครับแล้วก็อยู่กับเราได้หลากหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านหน้าจอทีวีนะครับ
ค่ะ
TNN ช่อง สิบหก หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ก็ได้นะครับถ้าเป็น
ค่ะ
Facebook ก็ TNN แล้วก็ Live นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น YouTube ก็จะเป็น TNN ออนไลน์ครับ แล้วก็ TNN ออนไลน์ก็สามารถเข้าได้ผ่านทาง
ค่ะ
ไลน์ ด้วยนะครับ ก็แอท
อืม
TNN ออนไลน์ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ข้างๆ นี่เลยก็ได้เหมือนกันครับ
ค่ะ ใช่ รับข้อมูลข่าวสารกันได้ตลอดทั้งวันนะคะ
อ่า
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่นอกเหนือจากรับข่าวแล้วรับอาหารและเครื่องดื่มสักนิดไหมคะ
อ่า ครับ
<laughs> ก็ไปกันได้นะคะ ที่แอปพลิเคชัน Go Eat ค่ะ หรือว่าจะโทรไปสั่งก็ได้ที่หมายเลข หนึ่งสี่สองสี่ นะคะ ในแอปนี้ในการสั่งเนี่ยก็จะสามารถสั่งได้หลากหลายเมนูนะคะ ทั้งครัวซองนะคะ จากทางด้านของ Paul นะคะ เขามีเมนูครัวซองที่ชื่อกองทรองเชคิเย่นะคะ
ฮะ
แล้วก็มีเครื่องดื่มจาก True Coffee นะคะ มีเซต breakfast นะคะ เป็นอาหารเช้าให้เลือกรับประทานกันด้วย คือมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มหลากหลายเมนูเลยทีเดียวสามารถที่จะสั่งได้นะคะ ผ่านช่องทางทั้งแอป Go Eat นะคะ แล้วก็ คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่ด้านหน้าตอนนี้รวมไปถึงหมายเลข หนึ่งสี่สองสี่ ก็สามารถสั่งกันได้เลยค่ะ
ฮะอ่ะส่วนเรื่องของตลาดหุ้นนะครับต้องบอกว่าเฟดไม่ช่วยอะไรเลย
ค่ะ โอ้โห และแถมทำให้รู้สึกกังวล
<laughs> ฮะ
ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยกำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะ
อ่า ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าเฟดจะออกมาพูดเนี่ยนะครับ ก็คาดการณ์คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก แต่ก็คงมีมุมมองด้านเศรษฐกิจ แล้วก็มุมมองด้านของดอกเบี้ยต่อไปในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
ก็คือคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเท่าเดิมนะครับ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คือตอนแรกก็บอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็คงต้องไปรอดูมั้งว่าทางเฟดเนี่ยกำลังจะพูดอะไรออกมาบ้าง แต่ปรากฏว่ามันไม่ค่อยโดนจิตโดนใจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยไตรมาสสองคาดการณ์กันออกมาก็คงไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีการปรับลดลงไปครับของทางดาวโจนส์นะครับ
อืม
แต่ว่าที่น่าสังเกตหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ
NASDAQ เองยังปรับตัวบวกสวนขึ้นมาได้แล้วถ้าเกิดว่าดูตั้งแต่ต้นปีเนี่ยโอ้
อ่า ค่ะ
NASDAQ นี่บวกไปเยอะมากเลยนะครับ คือกลายเป็นว่าบวกสวนรับ
ค่ะ
work from home เลยนะฮะ
ใช่ ถูกต้อง NASDAQ นี่ขึ้นไปทะลุ หนึ่งหมื่น จุดนะคะสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมา
ครับ
ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะที่เจอโรมพาเวลพูดถึงเนี่ยมีการปรับลดการคาดการณ์ จี ดี พี มีการพูดถึงอัตราการว่างงานด้วยนะคะ จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะติดลบ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะ และพอปีหน้าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการว่างงานเนี่ยปัจจุบันประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่านะคะ เจอโรมพาเวลบอกว่าทั้งปีเนี่ยอัตราการว่างงานจะอยู่ประมาณ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนที่จะมีการค่อยๆลดลงในปี หกสี่ ก็จะเหลือ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปี หกห้า จะเหลือ ห้ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่มุมมองของเจอโรมพาเวลก็คือเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักมากจากสถานการณ์การระบาดของโควิด
ฮะ
สิบเก้า ไปกระทบหลายส่วนนะคะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจส่งผลต่ออัตราการเติบโตของ จี ดี พี ดังนั้นเนี่ยพาเวลก็ให้คำมั่นสัญญาว่าเฟดนั้นจะใช้เครื่องมือทั้งหมดที่มีอยู่นะคะ เพื่อที่จะดูแลภาคธุรกิจดูแลตลาดแรงงาน
ฮะ
ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะให้ภาคธุรกิจเนี่ยมีเงินมีสภาพคล่อง
อ่า
ซึ่งก็คงจะเป็นเหมือนเหมือนกันทุกประเทศนะคะ
ฮะ ครับ
คือข้อความที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรบอกว่าสถานการณ์จะสดใสขึ้นในอนาคตนะคะ
อ่า
ดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เผลอๆเนี่ยต้องคงต่ำแบบนี้ต่อไปจนถึงปี
โอ้
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยทีเดียว
ฮะก็อีกอีกสองปีนะครับก็โดยประมาณนะครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้คือในฝั่งสหรัฐก็ไม่ดียุโรปเองก็ปรับตัวลดลงนะครับอย่างที่บอกไปคือตอนหลังๆช่วงหลังเนี่ยที่ดัชนีราคาหุ้นปรับขึ้นมาได้ก็มองกันว่าเป็นเพราะว่าเรื่องของกระแสเงินแหละมาจากนโยบายด้านการเงินการคลังนะครับถึงบอกว่าขึ้นมาก็มีความเสี่ยงตลอดเวลานะครับเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วกำไรมันอาจจะวิ่งไม่ทันกับราคาหุ้นส่วนน้ำมันก็มีการปรับตัวลดลงมานะครับก็ออกไปครับเมื่อคืนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปอยู่ที่ สามสิบเก้า เกือบเกือบสี่สิบ สำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม สำหรับ Brent แต่ว่าเช้านี้กระดานอิเล็กทรอนิกส์เทรดกันแล้วก็มีการปรับตัวลดลงมานะครับตอนนี้ Brent ต้องลุ้นๆกันอยู่เหมือนกันว่าจะหลุด สี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลหรือเปล่าส่วนราคาทองคำหลังจากที่วันก่อนหน้ามีการปรับขึ้นมาค่อนข้างแรงเมื่อวานนี้ก็มีการพักตัวกันมาบ้างนะครับ โคเม็กซ์เองลดลงไปดอลกว่าๆนะครับส่วนตลาดสปอตนี้ก็มีการปรับตัวลดลงมาแล้วเหมือนกันนะครับก็แหมช่วงนี้ต้องบอกว่าหลายอย่างมันมันผันผวนฮะคือถ้าวันไหนนักลงทุนเกิดมั่นอกมั่นใจขึ้นมาดูทุกอย่างแนวโน้มดีกระแสเงินไหลเข้ามาในสินทรัพย์เนี่ยราคาก็ไปกันทองก็ลงแต่ถ้าวันไหนรู้สึกอึมครึมอึดอัดแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะที่มันเคยคาดการไว้มันน่าจะดีกว่านี้มันไม่ดีเท่าที่คาดการ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สินทรัพย์เสี่ยงก็ลดลงฮะทองก็ปรับส่วนขึ้นไปคือตอนนี้นี่
ค่ะ
เรียกว่าเป็นวันต่อวันเลยฮะแล้วแต่ฟิลแล้วแต่เงินจะไหลเข้าหรือเปล่านะฮะ
ใช่ ค่ะนะคะคือตอนนี้ถ้าดูปัจจัยพื้นฐานเรื่องเศรษฐกิจที่กระทบจากโควิดเนี่ยในสหรัฐอเมริกาก็เริ่มจับตามองแล้วเพราะว่าบางรัฐเนี่ยนะคะมีจำนวนผู้ติดเชื้อที่สูงมากเขากลัวว่าเอ๊ะนี่จะเป็นเวฟสองหรือเปล่าจะเป็นการกลับมาระบาดรอบสองไหมซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆคุณอ๋องเดิมทีเนี่ยอเมริกาก็มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดในโลกอยู่แล้วนะคะกำลังถูกจับตามองว่าถ้าระบาดรอบสองเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะสั่นสะเทือนหนักกว่าที่เจอโรมพาเวลคาดการเอาไว้ด้วยซ้ำ
ฮะ อืม ใช่ฮะ อืม ครับ โอ้โห ครับคือคือรอบสองนี่ไม่ไม่มีใครอยากให้มาไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะครับเพราะแหมอย่างบ้านเราเองปิดกันขนาดนี้ยังบ่นกันโอ้เยอะมากเลยถ้ารอบสองอีกกะว่าจะให้หาโอ้โหหนักทีเดียวครับก็จะเห็นนะครับตอนนี้หลายประเทศถึงแม้ว่าจะมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่มันอั้นไม่ได้จริงๆครับยังไงก็ต้องเปิดแล้วแต่ว่าพอเปิดมาก็ต้องมาพร้อมกับการระมัดระวังแบบเต็มที่ด้วยเหมือนกัน
ต้องเปิดละ อ่า ค่ะ
ส่วนบ้านเราก็เปิดอยู่เหมือนกันนะครับก็กำลังจะมาแล้วแล้วตอนนี้ก็มีหุ้นหลายกลุ่มเหมือนกันที่บอกว่า ถ้าเปิดอีกระดับหนึ่งเนี่ยเขาก็น่าจะรับผลดีรับอานิสงส์บวกไปนะครับ
ค่ะ
ก็ทางแบงก์กิมเอ็งกรุ๊ปก็บอกครับบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องของการเข้ามาเนี่ยนะฮะการฟื้นคืนหลังจากมีการล็อกดาวน์เอ๊ะบ้านเราน่าจะได้ประโยชน์นะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มของการท่องเที่ยวเนี่ยฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกราคงราคามันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเอาด้วยเหมือนกันครับอย่างบ้านเราเนี่ยก็น่าจะล็อกดาวน์ผ่อนคลายเนี่ยเร็วกว่าที่อื่นนะครับก็เริ่มผ่อนระยะแรกตั้งแต่สามพฤษภาคมแล้วถ้าเกิดว่าไปดูในหลายๆอย่างนะครับอย่างตัวเลข
ค่ะ
จี ดี พี ปีนี้น่าจะลบประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นโยบายการคลังน่าจะเข้ามาแหละในการช่วยเศรษฐกิจก็มีเรื่องของนโยบายด้านการเงินที่อาจจะจำกัดไปสักนิดนึงนะครับแล้วก็บอกว่าดอกเบี้ยตอนนี้ก็น่าต่ำสุดและเป็นประวัติการที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและมองว่าไตรมาสสองก็คือช่วงนี้กับไตรมาสสามคือในอนาคตพลังงานจะโดดเด่นครับแล้วก็การปลดล็อกดาวน์ช่วยหนุนการบริโภคในประเทศส่วนฟินันเซียไซรัสก็บอกว่าคลายล็อกระยะสี่เนี่ยน่าจะมี สิบสอง กิจการพวกสปาโรงเรียนนานาชาติคอนเสิร์ตมวยฟุตบอลศูนย์ประชุมอีเวนต์นะครับที่น่าจะได้ประโยชน์ก็เป็นพวก
ค่ะ
Plan B นะครับมี Home Pro แล้วก็ เอส ไอ เอส บี ที่เขาทำธุรกิจโรงเรียนนานาชาติอันนี้น่าจะได้ประโยชน์นะฮะ
ค่ะ อ่าแล้วก็การคลายล็อกเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่รอกันอยู่ก็คือในภาคของการท่องเที่ยวมีการพูดกันว่าเราเนี่ยไทยเที่ยวไทยเราเดินทางกันได้แล้ว
ฮะ
แต่ว่าเราจะเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาได้หรือยัง
ครับ
ก็มีคำศัพท์ที่หลายคนเริ่มได้ยินมากขึ้นคือคำว่า trouble ขออภัย travel bubble นะ
ฮะ
จะ trouble แล้วดูมีปัญหา
ครับทราเวลนี่ฮะ
travel bubble นะคะเป็นการเลือกประเทศที่จะให้เข้ามาเที่ยวนะคะเอาประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำกับความเสี่ยงต่ำอ่ะอย่างเงี้ยเที่ยวด้วยกันได้
ครับ อ่าคุณอยู่ใกล้ๆกันคุณมั่นใจกันใช่ไหมล่ะอ่า
ใช่นะก็อาจจะถ้าจะเปิดก็จะเปิดในลักษณะแบบนี้ก่อนนะคะในลักษณะแบบนี้เนี่ยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสเขาก็บอกว่ามันอาจจะมีผลดีต่อหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยต้องยอมรับว่าโรงพยาบาลในประเทศไทยนะคะเขามีลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติเข้ามารักษาก็ถ้าเริ่มผ่อนคลายแบบนี้เขาก็อาจจะได้อานิสงส์นะคะมีสัดส่วนรายได้จากผู้ป่วยต่างชาติเยอะๆก็อย่างเช่น
ฮะ ฮะ
BH นะคะบำรุงราษฎร์ BDMS นะคะกรุงเทพดุสิตเวชการพระรามเก้า บี ซี เอช คือบางกอกเชนฮอสพิทอลก็ทำหลายโรงพยาบาลอยู่เหมือนกันอย่าง
ฮะ
World Medical ตรงแจ้งวัฒนะนะคะก็เป็นหนึ่งของเขาด้วยนะคะแล้วเขาบอกว่าน่าจะมีการออกมาตรการเพื่อสนับสนุนเรื่องการเดินทางเข้ามารักษาพยาบาลคือแทนที่จะปล่อยเที่ยวแบบอิสระ
อ่า
ตอนนี้ช่วงโควิดอยู่
ฮะ
เลือกมาเป็นกลุ่มๆไหมเอาที่แบบมาเที่ยวในเชิงสุขภาพมาตรวจร่างกายได้ด้วยนะอันนี้จะมีผลดีกับหุ้นในกลุ่มนี้นะคะ
โอ้ ครับ
เอเชีย Plus แนะนำ Selective Buy ค่ะก็ต้องเลือกหุ้นนะคะหุ้นที่ได้รับผลบวกสูงแล้วก็ระยะยาวแข็งแกร่งก็คือ BDMS BCH แล้วก็เก็งกำไร BH นะคะก็มีการให้ ราคาอ่านี่อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ BDMS
ฮะ
แนะนำกันก็คือซื้อนะคะ บี ซี เอส ซื้อแล้วก็ BH เก็งกำไรนะคะ เป็น สาม ตัวหลักนะคะจาก Asia Plus ค่ะ
ครับ อ่ะก็น่าจะมีอีกอันหนึ่งนะเราจะมี
ค่ะ
ไอ เอ เอ Consensus สรุปกันมาให้นะครับก็ BDMS ครับบวกสิบเอ็ดรายแนะนำซื้ออยู่นะครับราคาให้สูงสุดเนี่ยต่างกันเยอะเหมือนกันนะยี่สิบหกบาทนะครับกับสิบเจ็ดบาท BCH ครับสิบสี่รายแนะนำซื้อครับให้ที่ สิบสามบาทเจ็ดสิบ ถึง ยี่สิบบาทหกสิบ นะครับแล้วก็
ค่ะ
BH เนี่ยก็แนะนำหนึ่งราย เก้าสิบสามบาทหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะฮะอันนี้เป็นราคาที่เขาแนะนำก็คือแต่ละที่อาจจะไม่เท่ากันนะฮะ
อ่า ค่ะ ส่วนนี้เป็นราคาปิดล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้นะคะ บี ดีเอ็ม
ฮะ
เอส เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทยี่สิบสตางค์ เมื่อวานก็ปรับตัวขึ้นมา ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ BCH เมื่อวานก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปิดที่ สิบสี่บาทยี่สิบ ส่วน BH นะคะ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงปิดที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
ฮะ
บาทค่ะ
ครับอ่ะปิดท้ายกันที่เรื่องกองทุนกันนิดหนึ่งก็แล้วกันครับที่จะมาดูแลตลาดเรื่องของบอนด์นะครับตอนแรกก็มีออกมาช่วยเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของตราสารหนี้ที่ออกมาแล้วมีอันดับเรตติ้งดีๆอ้าวแต่ถ้าเกิดว่าเรตติ้งไม่ค่อยดีแต่อัตราดอกเบี้ยสูงๆอันนี้คือความเสี่ยงก็ค่อนข้างสูงตามด้วยนะครับจะทำยังไงกันบ้างก็มีการมอบการบ้านกันไปก่อนหน้านี้ครับล่าสุดครับเลขาธิการของกลต.คุณรื่นวดีสุวรรณมงคลก็บอกว่า
ค่ะ
สิบสอง มิถุนายนครับก็จะคุยกับทางกลต.กับทางคณะกรรมการกำกับและพัฒนาตราสารหนี้ผู้แทนสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกรมสรรพากรนายกสมาคมบริษัทบริหารสินทรัพย์ไทยบริษัทหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนนะครับก็คือจะดูซิว่าถ้าจะตั้งกองทุนตราสารหนี้นะครับที่ไปลงในตราสารที่รับการจัดระดับความน่าเชื่อถือต่ำกว่าที่สามารถลงทุนได้หรือว่ากลุ่ม High Yield Bond นี้อันนี้ก็อย่างที่บอกไปรับนโยบายมาจากรองนายกสมคิดวันก่อนนะครับก็บอกว่าให้ดูแลตราสารหนี้ทุกประเภททั้ง High Yield Bond ด้วยเบื้องต้นบอกว่าเอกชนน่าจะสนใจแต่ก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนถ้าจะต้องใช้มาตรการภาษีเพิ่มเติมเพื่อเป็นการจูงใจนะครับและก็ดูว่าจะเป็นไปได้ไหมที่ตั้งกองทุนเนี่ยเป็นการลงขันร่วมกันตอนนี้ก็ข้อสรุปในการดำเนินการก็จะมีการเสนอกระทรวงการคลังเพื่อพิจารณาอีกทีหนึ่งด้วยนะครับตอนนี้ก็บอกว่ามียอดคงค้างครับหุ้นกู้หรือว่าตราสารหนี้ทั้งระบบเนี่ย สามจุดเก้า ล้านล้านบาทส่วนใหญ่ก็จะเป็น investment grade ครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่บอกเป็น high yield bond หรือว่า non investment grade เนี่ยครับอยู่มีอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
คือกองทุนอขออภัยครับตราสารหนี้กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ความเสี่ยงสูงนะฮะต่ำกว่า
อืม
Triple B เพราะฉะนั้นคือ
ใช่ค่ะ
อัตราดอกเบี้ยก็จะสูงกว่าเพราะความเสี่ยงสูงไปด้วยแต่ว่า
ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้รับการดูแลจากแบงก์ชาติที่ออกมาก่อนหน้านี้
อ่า ใช่ ก็ถึงเรียกว่า High Yield Bond นะคะ
ฮะ
ก็อาจจะนึกว่าเอ๊ะดี แต่จริงๆก็มีความเสี่ยงนะเพราะเรตติ้ง
มีความเสี่ยงก็เป็น high risk ด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องนะคะ ก็คงต้องดูแม้ว่าจะมีน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการก็ร้องขอมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อ่า
เอาล่ะ เดี๋ยวไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้ากลับมาดูในกลุ่มธนาคารกสิกรไทยเขาเล็งจะทบทวนเป้าหมายทางการเงินใหม่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจให้ดูกันอีกเพียบเลยนะคะ และถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดชมรายการสดๆ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันได้ใน Facebook TNN Live และยังมีช่องทางอื่นๆนะคะ ที่สามารถรับชมกันอย่างง่ายดายเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้ล่ะค่ะ